สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงเฮฮาหน้ากองวันนี้ค่ะเตยพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ตึก เค พี เอ็น ค่ะเพราะว่าคืนนี้ค่ะเราก็จะได้ดูกันแล้วว่าใครจะเป็นแชมป์ เค พี เอ็น คนที่ ยี่สิบสอง ระหว่างสาวร่างเล็กเสียงดีจีจีราพรหรือว่าจะเป็นหนุ่มนักเต้นเท้าไฟกู๊ดชยพลวันนี้ค่ะเดี๋ยวตามเตยเข้าไปดูความพร้อมของพวกเขาว่าจะมีโชว์อะไรเด็ดๆกันบ้างตามเตยเข้าไปเลยค่ะ
วันนาทีนี้เรามีความสุขใจ ฝันเกินไกลกว่าใจฝัน
เอาละค่ะตอนนี้นะคะเตยก็อยู่กับว่าที่แชมป์ เค พี เอ็น ครั้งที่ ยี่สิบสอง ค่ะจีแล้วก็กูนั่นเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้เดี๋ยวถามก่อนเลยว่าตื่นเต้นไหมคืนนี้จะได้รู้ผลกันแล้ว
ตื่นเต้นมากๆค่ะ ใช่ไหมพี่กู
ใช่ผมก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าคืนนี้คือคืนสุดท้ายแล้วสำหรับ เค พี เอ็น Award ปีนี้ครับ
แต่ละคนเนี่ยเตรียมไม้เด็ดอะไรกันมาบ้าง
อืม
โหก็คืนนี้ก็ จะโชว์พลังสุดๆให้ขนลุกไปเลย
ของกูก็ต้องเป็นลีลาครับจะต้องเต็มที่ทุกคนจะต้องแบบว่าอินไปกับการแสดงของกูอย่างแน่นอนครับ
แอบเก่งไหมบ้างไหมว่าเอ๊ะเราจะได้แชมป์หรือเปล่า
อุ๊ย <laughs> ก็ก็ก็จริงๆเราก็หวังบ้างก็อยากได้เพราะว่ามันก็เป็นเวทีเดียวที่ได้ถ้วยพระราชทานนะคะใช่
ใช่ครับก็มันคือความฝันแหละครับเราสองคนก็มีความฝันเหมือนกันก็ต้องมีจุดมุ่งหมายที่ต้องการอยากจะเป็นแชมป์เหมือนกันแต่ว่าก็มีแค่คนเดียวเนาะที่จะได้แชมป์ก็อยู่ที่คนไทยทั้งประเทศนะครับจะตัดสินว่าจะเสียงร้องหรือว่าลีลาครับคือสิ่งที่คุณเลือกครับ
เดี๋ยวปล่อยให้สองคนนี้เขาไปพักซ้อมร้องเพลงกันต่อดีกว่านะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าโชว์ในค่ำคืนวันนี้ไม่ได้มีแต่เราสองคนเท่านั้นยังจะมีโชว์จากรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้องอีกเดี๋ยวตามเตยเขาไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเตยก็อยู่กับอีกโชว์หนึ่งค่ะที่จะทำให้เวที เค พี เอ็น ในค่ำคืนวันนี้เนี่ยมีสีสันมากขึ้นนั่นก็คือโชว์จากพี่ๆแล้วก็น้องๆ เค พี เอ็น นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับโอ้โห เมื่อกี้แอบเห็นแดนซ์กันมาเลยโชว์ในคืนนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้าง
ครับ วันนี้มีเพลงพิเศษมากๆนะครับ แต่ละเพลงคือทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะครับ แต่จริงๆบี้ไม่ค่อยรู้จักนะฮะ เนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นรุ่นรุ่นประมาณ
เก่านิดนึง ได้ข่าวข่าวได้ข่าวว่าแบบไม่ไม่ไม่รู้จักเลยเต้นผิวเลยนะ
มีมันมีท่าพวกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะลุง
ได้มาร่วมโชว์กับพี่ๆอย่างนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ต้องบอกว่าพี่ๆทุกคนเก่งครับ แล้วก็มีความสามารถในเรื่องของการเต้นสูงมากครับ
อ่าส่วนพี่ๆล่ะได้มีโอกาสกลับขึ้นมาโชว์บนเวที เค พี เอ็น เนี่ยมันแตกต่างจากตอนที่ขึ้นได้ขึ้นประกวดยังไงบ้าง
ก็สำหรับตัวเพชรนะครับก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนเดิมทุกอย่างครับผมแต่ว่าที่พิเศษก็คือเวทีครับเพราะว่าเวทีปีนี้ก็ยิ่งอลังการยิ่งกว่าปีตอนที่เพชรประกวดนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบดีใจมากๆที่ได้กลับมายืนอยู่บนเวทีอันทรงเกียรตินี้อีกครั้งหนึ่งครับ
อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะให้หนุ่มๆเข้าไปเต้นแดนซ์กันต่อดีกว่านะคะขอบคุณค่ะ โอ้ย
ความสุขใจ ฝันเกินไกลกว่าใจฝัน สะพานเชื่อมดวงดาวทอดยาวไปถึงกัน
และนี่นะคะก็เป็นการเตรียมความพร้อมในการแข่งขัน เค พี เอ็น Award ครั้งที่ สิบสอง ในรอบ final ค่ะ ส่วนใครจะได้เป็นแชมป์คนใหม่นะคะ ก็ต้องรอติดตามและให้กำลังใจพวกเขาได้ในค่ำคืนวันนี้ค่ะ เวลา สามทุ่มครึ่งทาง Modernnine ทีวีนะคะ วันนี้เตยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ที่นี่
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่